ในอดีตที่ผ่านมาทรัพยากรธรรมชาติมีความอุดมสมบูรณ์ ป่าไม้ก็ขึ้นปกคลุมทั่วพื้นที่ และการดำรงชีวิตของสัตว์ป่าเป็นไปตามวัฏจักรของสิ่งมีชีวิตนั้นๆ แต่เมื่อเวลาผ่านไปมีการใช้ทรัพยากรไปอย่างฟุ่มเฟือยโดยไม่รู้จักคุณค่า ป่าไม้เองก็คงหมดความงดงามและคุณค่าลง สัตว์ป่าก็คงสูญพันธุ์ไป คือในเรื่องของประชากรกวางในพื้นที่แห่งนี้เนี่ยคงเป็นเรื่องยากนะฮะที่จะบอกว่า อดีตกับปัจจุบันเนี่ยประชากรมันเพิ่มหรือมันลดน้อยลงอย่างไรบ้าง นะฮะแต่สิ่งหนึ่งที่เราสามารถบอกได้และเราสามารถเห็นได้ชัดก็คือว่าณเวลานี้เนี่ยเราพบเห็นกวางป่าได้ง่ายขึ้น การพบเห็นง่าย การพบเห็นมากอาจจะไม่ได้หมายความว่าประชากรมันเพิ่มมากขึ้นเสมอไป การพบเห็นมากหรือพบเห็นบ่อยเนี่ย เราต้องมองว่าปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้เราเห็นกวางเหล่านี้ได้บ่อย ซึ่งนั่นก็คือเรื่องของการจัดการเรื่องของทุ่งหญ้า การจัดการเรื่องของแหล่งน้ำแหล่งอาหารแหล่งดินโป่ง นะครับ เมื่อมีแหล่งน้ำแหล่งอาหารที่มัน มากขึ้นและมันหลากหลายเนี่ย โอกาสที่กวางจะมาอาศัย ในพื้นที่เหล่านั้นก็เป็นไปได้มากนะซึ่งแต่เดิมตรงที่นี้เองเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย มีการจัดสรรให้เป็นสนามกอล์ฟ ก็มีการถางพื้นที่ทำเป็นทุ่งหญ้าทำเป็นสนามหญ้าสำหรับตีกอล์ฟ พอถึงระยะเวลาหนึ่งก็มีการยกเลิกสนามกอล์ฟไป ผลพลอยได้ที่เกิดขึ้นจากสนามกอล์ฟที่ถูกยกเลิกไปนี้เนี่ย ก็คือเป็นแหล่งทุ่งหญ้าเป็นแหล่งอาหารสำหรับกวางสำหรับเก้ง ก็ทำให้สัตว์เหล่านี้เนี่ยมาอาศัยมาใช้พื้นที่แหล่งนี้เพิ่มมากขึ้น
อันนี้ก็เป็นสำรวจป่าในช่วงกลางวันนะครับเราจะมาในเรื่องของการสำรวจธรรมชาติ แล้วก็สำรวจสัตว์ป่าที่เขาอาศัยอยู่ในช่วงกลางวัน อย่างเมื่อกี้เราเข้ามาเราจะเห็นกวางอยู่2ตัวเป็นเพศเมีย เขาจะตกใจเราเขาจะยกหางขึ้นชี้ฟูเลยสังเกตว่าหางเขาจะฟูนั่นนะครับบางทีเราจะเห็นได้เลยว่าเนี่ยตอนนี้เขาแอบมองเราอยู่ เขาสงสัยว่าเราเข้ามาทำไมเพราะว่าจริงๆแล้วในที่จุดเนี้ย จะไม่มีคนเข้ามารบกวนอยู่แล้ว
ในระบบห่วงโซ่อาหารเนี่ยกวางป่าเนี่ยจะถือว่าเป็นสัตว์เหยื่อนะฮะซึ่งสัตว์ผู้ล่าของเขาก็จะเป็นพวก เสือพวกหมาในนะฮะเพราะฉะนั้นในวิถีการดำรงชีวิตของเขาเนี่ยกวางเหล่านี้เนี่ยเขาจะเรียนรู้ด้วยตัวเขาเองว่าเวลาเมื่อไหร่ที่เขาอยู่ในป่า แล้วเวลาเจอสัตว์ผู้ล่าเนี่ยเขาก็จะเห็นพวกเพื่อนๆเขา ที่ถูกหมาในล่าถูกเสือล่า ตัวไหนที่เอาตัวรอดไม่ได้ก็จะถูกกินไปแต่ส่วนตัวไหนที่เอาตัวรอดได้เขาก็พยายามที่จะหลบหนีสัตว์ผู้ล่าเหล่านั้นพยายามหาที่ที่มันรู้สึกว่าปลอดภัยจากสัตว์ผู้ล่าซึ่งที่แห่งนี้เองเนี่ยซึ่งเป็นที่ที่ใกล้กับมนุษย์ นะฮะ เพราะฉะนั้นโอกาสที่เขามาอยู่ในที่แห่งนี้แล้วโอกาสที่สัตว์ผู้ล่าจะตามมาเนี่ยมันก็จะค่อนข้างน้อยนะครับเพราะฉะนั้นนี่จึงเป็นเหตุผลสำคัญอย่างหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยสามารถพบเห็นกวางในอุทยานชาติเขาใหญ่เนี่ยเพิ่มมากขึ้นแล้วก็บ่อยขึ้นเนื่องจากว่าเขาเรียนรู้จากการหลบหนีสัตว์ผู้ล่าแล้วก็ ในที่แห่งนี้ก็เป็นแหล่งทุ่งหญ้าที่มีอาหารอุดมสมบูรณ์สำหรับเขานั่นเอง กวางป่าเนี่ยช่วงอายุที่เขาจะผสมพันธุ์เนี่ยอายุประมาณปีครึ่ง นะฮะส่วนระยะเวลาในการตั้งท้องของแม่กวางป่าเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ8เดือน นะครับเพราะฉะนั้นพอลูกก็คลอดออกมาเนี่ยลูกเขาก็จะหากินอยู่กับแม่ อยู่กับพ่อก่อนอยู่กับครอบครัวก่อนจนอายุประมาณปีหนึ่งถึงปีกว่าๆเนี่ยเขาจะเริ่มแยกออกจากฝูงแยกออกจากกลุ่มแล้วก็เดินหากินห่างๆไป การผสมพันธุ์ของกวางป่าโดยธรรมชาติเนี่ย เวลาที่อยู่ในช่วงฤดูการผสมพันธุ์เนี่ยอย่างช่วงหน้านี้เนี่ยช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนมกราคมเนี่ย จะเป็นช่วงผสมพันธุ์เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราสังเกตว่ากวางตัวไหนอยู่ในช่วงวัยเจริญพันธุ์หรืออยู่ในช่วงที่เหมาะแก่การผสมพันธุ์เนี่ยเราจะพบว่าบริเวณต่อมฮอร์โมนตรงคอเขาเนี่ยจะขยายใหญ่ นะฮะเพื่อจะหลั่งฟีโรโมนออกมาเพื่อดึงดูดให้กวางต่างเพศเนี่ยเข้ามาสนใจดึงดูดนั่นคือหนึ่งสองบริเวณต่อมตรงหัวตาเนี่ยในกวางทุกตัวจะมีนะฮะก็จะขยายใหญ่ในช่วงฤดูผสมพันธุ์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเวลาจะผสมพันธุ์เนี่ยมันก็เหมือนหลักการคัดเลือกโดยธรรมชาตินะฮะแม่กวางตัวไหนที่สาวที่สวย ที่ไข่ตกเนี่ย นะฮะที่พร้อมจะผสมพันธุ์เนี่ยก็จะมีกวางป่าหลายตัวมาต่อสู้ มาแข่งแย่งเพื่อหาผู้ชนะเพื่อจะได้ผสมพันธุ์เพราะฉะนั้นในช่วงฤดูกาลนี้เองเนี่ยเรามักจะเห็นกวางป่าตัวผู้เนี่ยออกมาต่อสู้กันบ่อยแล้วก็จะมีกวางตัวเมียยืนดูอยู่ข้างๆนะฮะเหมือนว่าถ้าใครชนะก็รอผสมได้เลยในระหว่างที่มันมีการต่อสู้เกิดขึ้นเนี่ยแน่นอนแล้วว่าไม่ว่าตัวที่แพ้หรือตัวที่ชนะ ก็จะมีอาการบาดเจ็บ นะฮะมีแผลตามตัวจากการต่อสู้บ้างนะซึ่งในความเป็นหมอเราเองเนี่ยเราก็ต้องประเมินดูว่าลักษณะบาดแผลที่เกิดขึ้นกับตัวเขาเองเนี่ยจากการตัวที่ชนะหรือตัวที่พ่ายแพ้เนี่ย บาดแผลที่เกิดขึ้นกับตัวเขาเนี่ย มันรุนแรงถึงขนาดทำให้กวางตัวนั้นเสียชีวิตได้หรือเปล่า นะฮะถ้าหากว่ามันไม่รุนแรงถึงขนาดทำให้กวางตัวนั้นเนี่ยเสียชีวิตหรือส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตได้เนี่ย เราก็ไม่ต้องเข้าไปยุ่ง นะฮะปล่อยให้เป็นตามธรรมชาตินะฮะเขาจะเลียแผล จะกินอาหารบางชนิดที่เราคิดว่าเป็นพืชสมุนไพรในการปกป้องดูแลตัวเขาเอง ส่วนตัวไหนที่คิดว่ามันเป็นบาดแผลแล้วหนักแล้วรุนแรงมาก นะฮะแล้วสัตว์ตัวนั้นเนี่ยบางทีกวางบางตัวเนี่ยรูปร่างสมบูรณ์สวยงามมากมีเขาที่สวยงามนะฮะในเรื่องของการรักษาความหลากหลายทางพันธุกรรมหรือความแข็งแรงของพันธุกรรมเนี่ย หมอเองก็อาจจะต้องเข้าไปช่วยเข้าไปดูแลบ้าง อาจจะแค่ทำยาทำแผลใส่ยาหรือดูแลเล็กๆน้อยๆปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็ปล่อยให้เขารักษาตัวเองตามธรรมชาติ
ไม่ไม่ไม่อันเล็กก็เป็นแบบเหล็กนะแบบรีไซเคิลแบบสั้น
เดี๋ยวพิสุทธิ์กำลังจะเช็คลูกดอก ให้ยาระยะไกลนะฮะพอดีกวางที่มัน บาดเจ็บบริเวณ ก้นแล้วก็มันมีหนอนแมลงวันและติดเชื้อเนี่ย การรักษาก็คงให้ยาระยะไกลมันไม่ต้องวางยาสลบอะไรมาก
ทำให้มันสั้นใช้ลม
คือยาตัวนี้เนี่ยที่เราให้เนี่ยเราให้ใต้ผิวหนัง
เบาๆ
เพราะฉะนั้นเข็มไม่ต้องยาวมาก พอยิงไปปุ๊บอะ พอ เข็มเข้าใน กล้ามเนื้อเขาเนี่ยยาก็จะเดินทันที
นั่นยังไม่พอ
แล้วก็ลูกเข็มก็จะหลุดออกมาเราก็ไปเก็บไว้ใช้ครั้งต่อไปได้
เนี่ย เท่าเนื้อเท่านี้เอง อยู่นี่เจอแล้ว อยู่นี่อยู่นี่
อ๋อมันขี้เหรอ ว่าโอ้โหเยอะเหมือนกัน ก็ต้องปิดไฟก่อน แสงอยู่ไหนอะกำลังปิดไฟ
สรุปก็ เดี๋ยวไปตามเก็บลูกดอกพรุ่งนี้ หล่นอยู่แถวนั้นแหละ ไม่มีปัญหา ก็ให้ยาเรียบร้อยตามหมอสั่ง แล้วก็ดูผล
นอกจากในเรื่องของความกังวลที่เกี่ยวข้องกับกวางป่าในเรื่องของสุขภาพคุณภาพชีวิตของเขาเองแล้วเนี่ย ในมุมมองของสัตวแพทย์เองเกี่ยวกับประชากรกวางป่าในที่แห่งนี้เนี่ย เรายังห่วงในเรื่องของความหลากหลายทางพันธุกรรม เพราะเราต้องมองว่าณเวลานี้เนี่ยในพื้นที่ป่าที่กวางป่าอยู่เนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่เป็นเกาะ นะฮะ โอกาสที่กวางป่าจะผสมกันเองในหมู่เครือญาติผสมกันเองในหมู่ญาติพี่น้องหรือที่เขาเรียกว่าการผสมเลือดชิดหรือ inbreed เนี่ยมันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นวิธีการใดวิธีการหนึ่งเนี่ยที่จะมา ติดตามสามารถในเรื่องของในการสร้างความหลากหลายทางพันธุกรรมของกวางได้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งเพื่อการอยู่รอดของกวางป่าในอนาคตณเวลานี้เนี่ยก็จะมีนักวิชาการมีสัตวแพทย์กลุ่มหนึ่งเนี่ย ที่ให้ความสนใจในเรื่องของการพัฒนาเทคนิค วิธีการในเรื่องของการเพิ่มจำนวน ในเรื่องของการขยายพันธุ์แล้วก็ในเรื่องของพันธุกรรมของกวางในหลายๆชนิด นะฮะซึ่งตอนนี้นักวิจัยกำลังทำงานกันอย่างขมักเขม้นนะครับเพื่อเป้าประสงค์อันสูงสุดของเขาก็คือเขาอยากรู้ว่า กวางในประเทศไทยหรือกวางที่ประชาชนเลี้ยงอยู่ทั่วไปเนี่ย มันมีกี่ครอบครัว มันมีสายพันธุกรรมมากี่สาย นะครับมันมีกี่กลุ่มนะครับเมื่อไหร่ที่เรารู้ตรงนี้ได้แล้วเนี่ย ในเรื่องของการ พัฒนาในเรื่องของการผสมพันธุ์การจับกลุ่มจับคู่กันเพื่อไม่ให้มันเกิดปัญหาการผสมเลือดชิดเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นซึ่งเมื่อทำตรงนี้ได้เมื่อไหร่เนี่ย นะฮะโอกาสที่จะสร้างความหลากหลายทางพันธุกรรมของกวางป่าหรือกวางเลี้ยงในสวนสัตว์หรือในสถานีเพาะเลี้ยงหรือตามประชาชนที่เลี้ยงอยู่ทั่วไปเนี่ยมันก็จะเกิดความหลากหลายเพิ่มมากขึ้นซึ่งตรงนั้นเองนะฮะเราจะได้พันธุกรรมของกวางป่าแล้วก็กวางเลี้ยงหรือกวางทั่วไปเนี่ยที่มันเข้มแข็งที่มันแข็งแรงนะฮะโอกาสที่กวางจะปรับตัวให้อยู่รอดในสภาพ โลกใบนี้ที่เกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นได้ ในวันนี้เราก็จะมาตรวจเช็คในเรื่องของการทดลองใช้ยาคุมกำเนิดของกวางลูซ่าซึ่งเป็นกวางป่าชนิดที่สามารถขออนุญาตเพาะเลี้ยงได้และดำเนินการศึกษาวิจัยความเป็นไปได้ในการทำฟาร์มกวางในเชิงเศรษฐกิจ ประเทศไทยจึงได้นำเข้ากวางลูซ่าจากต่างประเทศเพื่อนำมาใช้เป็นพ่อแม่พันธุ์
โอเค ข้างหน้ายกออกเลย ข้างหน้ายกออกเลย
กวางลูซ่าเป็นพันธุ์ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในแถบเอเชียหรือเอเชียใต้ ซึ่งมีสภาพอากาศร้อนชื้น หรือสายพันธุ์กวางจากเขตกึ่งหนาว ที่สามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมในประเทศไทยได้ดี เป็นกวางขนาดกลาง ลำตัวสีน้ำตาลถึงสีน้ำตาลไหม้ ปลายหางจะมีลักษณะเป็นพู่เล็กน้อย มีแอ่งน้ำตาทั้งสองข้าง โดยในฤดูผสมพันธุ์แอ่งน้ำตาจะเปิดกว้างชัดเจน กวางลูซ่านี้จะมีเขาเฉพาะตัวผู้ โดยน้ำหนักของกวางลูซ่าจะอยู่ที่ประมาณ 25-30 กิโลกรัม นิสัยส่วนใหญ่ของกวางลูซ่าก็จะชอบออกหากินเป็นฝูงตามป่าโปร่งในเวลาใกล้พลบค่ำ และตัวผู้ตัวหนึ่งเองจะมีตัวเมียหลายตัว บางครั้งเราก็พบว่าตัวผู้ตัวหนึ่งก็จะมีตัวเมียมากถึง 25-30 ตัวได้ สัตว์ป่าชนิดใดก็แล้วแต่เนี่ย เวลาที่เราจะต้องทำการตรวจสุขภาพโดยละเอียดนะฮะจำเป็นจะต้องมีการวางยาสลบ เพื่อให้ยา เพื่อให้สารน้ำนะฮะเพื่อเก็บเลือด เก็บผล เก็บตัวอย่าง
เดี๋ยวตอนเดินข้างหน้านิดนึง
โอเคครับ ไหวไหมจอมระวังหลังเองอะ หัว
โดยในการวางยาสลบสัตว์ตระกูลกวางนั้นเนี่ยผลข้างเคียงของการวางยาที่เกิดขึ้นเนี่ย
ชน
มักจะทำให้อุณหภูมิร่างกายของกวางเนี่ยมันสูงขึ้นมาก
วิ่งเยอะ เห็นไหม เห็นน้ำหนักไหม เท่าไร ยกขาขึ้น 54
ทางนู้นนะ
1 1 2
เราต้องชั่งน้ำหนักตัวก่อน เพื่อที่จะสามารถเอาน้ำหนักตัวมาคำนวณว่าเราจะต้องใช้ยาสลบ
ซ้ายขึ้นนะ
กับกวางตัวนี้อย่างไรบ้างที่มันเหมาะสมแล้วก็ปลอดภัยกับตัวสัตว์
ล่วง โอ เค มอนิเตอร์ครับ อัตราการหายใจ 92 heart rate เท่าไหร่ครับ 80 อุณหภูมิครับ
ในการลดอุณหภูมิของกวางให้อยู่ในอุณหภูมิปกติ
ตัวเริ่มเย็น
เราสามารถใช้ผ้าชุบน้ำเย็นแล้วก็มาเช็ดตัวของเขาได้ เพื่อเป็นการลดอุณหภูมิ
ปกติอุณหภูมิร่างกายสัตว์ก็จะประมาณ 101 ถึง 102 ถ้า 104 ถือว่ามากไป แต่ว่าก็ช่วยใช้ผ้าชุบน้ำเย็นเช็ดได้ การรีดเก็บน้ำเชื้อแบบนี้นะครับ เราใช้กวางเลี้ยงเนี่ยเป็นโมเดลในการศึกษากวางป่า 1 ตัวเนี่ยสามารถผสมเทียมให้กับแม่กวางได้หลายตัว แล้วก็สามารถเก็บแช่แข็งไว้ด้วย แม้ว่าพ่อกวางเนี่ยจะเสียชีวิตไปแล้วนะครับ ก็จะมีประโยชน์ในการที่ขยายพันธุ์ แต่สำหรับกวางป่าหรือ
ยา นะครับยาถ่ายพยาธิ
ละมั่งเนื้อทรายพวกนี้ที่มันใกล้สูญพันธุ์มากๆเนี่ย
ยาบำรุง
พวกนี้จะมีปัญหาคือเลือดชิด
แล้วก็ยาป้องกันการติดเชื้อแทรกซ้อน
เลือดชิดคือการผสมในเครือญาติระหว่างพ่อแม่ พ่อกับลูก พี่กับน้องเนี่ย มันก็ทำให้
ทำความสะอาดไป
กวางอ่อนแอลงเรื่อยๆ
อวัยวะเพศด้วย
เราก็จะใช้การ รีดเก็บน้ำเชื้อออกมา เราก็จะไปใช้ในการผสมเทียมให้เขาเกิดลูกขึ้นมา
ถ่ายรูปเขาไว้
ให้เกิดหลากหลายสายพันธุ์มากขึ้น หลากหลายในไม่ผสมในเครือญาติ เขาก็จะแข็งแรงขึ้น <laughs> กลายเป็นหายใจเอาน้ำเข้าไป แอสพิเรต เดี๋ยวพอเริ่มรีดก็ไปเอาอีกตัวมาได้เลยนะ
แต่นี่ยัง
ไม่มีเรามีกล่องฟื้น2กล่องไม่เป็นไร โซลิทิลมันเป็นอย่างนี้แหละ
เนาะหลับตื่นจ้า
ตื่นช้านิดนึง
iPad
อย่าลืม กำหนดตำแหน่งนะครับ ว่าตุ่มที่1คือเชื้ออะไร ตุ่มที่2คือเชื้ออะไร อันนี้จะเป็นการตรวจ โรค วัณโรค ในตระกูลกวางนะครับ เขาจะทำกันที่บริเวณคอ เพราะว่าเราจะต้องมาตรวจหลังจากนี้อีก3วันว่า มันมีปฏิกิริยา เกิดขึ้นไหมนะครับ
เราก็จะเริ่มทำการตรวจสุขภาพโดยการให้ยาปฏิชีวนะ และทำการเก็บเลือดเพื่อตรวจหาเชื้อโรคอื่นๆที่มีอยู่ในตัวกวาง
วงไว้ วงตำแหน่งไว้ มันจะอยู่ไหมเนี่ย แห้งนะ ก็อยู่เหมือนกันแฮะ
พี่สาเอาเลย
วัดไว้ด้วยนะครับ
ไปรีบเลย เจ็บโปบ
ที่เรามีกล่องแค่สองกล่องอ่ะ
ไม่เป็นไร
แค่ตัว
โอเค
พันเดี๋ยวพัน
รีดน้ำเชื้อแล้วนะ นี่ก็จะเป็นการสอด เขาเรียก Electro Ejaculator Probe นะครับ จะเป็นปล่อยกระแสไฟฟ้าอ่อนๆ ระดับ 2-4 โวลต์เข้าไปเพื่อกระตุ้นให้สัตว์ หลั่งน้ำเชื้อออกมานะครับ ตำแหน่งที่สอดก็ไปเข้าทางทวารหนัก มันจะไปทาบบนต่อมเพศพอดีเลย นะครับ
ไม่หายใจไหม
สามมันจะดูไม่ชัด
ถ้าฝั่งเห็นไม่ชัดค่ะ
โอเค ก็ถ้าเปิดไฟดีมันก็จะอย่างเงี้ย มันก็จะเกร็งเท่ากันสองข้าง เราต้องสังเกตด้วย นี่ขาล่างมันยังไม่ค่อยเกร็ง เราต้องกดลงไปนิดนึง มาไหม โอเคละ เอาเลยยาวเลย
มีที่เตรียมไหน สวยๆนั่งสบาย
ลักษณะของน้ำเชื้อก็จะเป็นสีขาวขุ่นนะครับ แล้วก็ บางล็อตที่มันข้นมากๆก็จะออกเหลือง โอเคนะครับ ก็เอามอนิเตอร์ นะครับ ก็เดี๋ยวเขาจะเอาน้ำเชื้อไปตรวจนะครับ ดูการเคลื่อนที่ของเซลล์อสุจิว่าน้ำเชื้อเขาดีไหม แข็งแรงไหมนะครับ เดี๋ยวลองอีก2ยก
ก็โอเคนะ
ตอนนี้ก็จะดูการเคลื่อนที่ของเซลล์อสุจินะครับ โอเคนี่คือ
สี่แล้วนะ
ถ้ามาดูในกล้องเราก็จะเห็นว่า มีการหมุนของคลื่นอสุจินะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ตัวนี้ประมาณบวก4พร้อมยัง ก็มอนิเตอร์เรียบร้อยอีกรอบนึง ฉีดยา
ซึ่งในวันนี้ก็ถือว่าผลที่ออกมาก็เป็นผลที่ค่อนข้างพอใจพอสมควร
อึ๊ส ลิสาระวังหัว
เอาจากตรงไหนอ่ะ
เลือดอะไรเขาไม่เป็นไร
เขา คว่ำได้ไหม ขาหลังขาหลัง
อ้าว ได้ละ
เดี๋ยวหนูเอาผ้าก๊อซมาให้อีกที
เวลาถ้าเราเอาฟื้นในกล่องอย่างเงี้ย มันดีตรงที่แบบผนังบุข้างๆมันนิ่ม มันไม่ค่อยเจ็บ
บ้าน
ไปคนเดียวเอาออกได้เหรอ <laughs> ตอนแรกเราตั้งใจว่าเราจะเอากวางตัวใหญ่ตัวที่เรากำลังรีดน้ำเชื้ออยู่เนี่ยมาฟื้นสลบตรงนี้ นะครับเพราะว่าเขาตัวใหญ่เขาฟื้นในกล่องแล้วมัน ไม่มีกล่องใหญ่ขนาดนั้น แต่ว่าตัวเนี้ยจากฝูงของฝูงนู้นเนี่ยมัน ทลายประตูเข้ามาอยู่แทนเนี่ยถ้าเกิดเอาตัวนู้นมาเนี่ยเดี๋ยวตัวเนี้ย มันก็จะขวิด เราต้องการทำให้กวางมีความหลากหลายทางพันธุกรรมมากขึ้นเนี่ยเพื่อให้เขาแข็งแรง แล้วเราก็จะคัดตัวที่แข็งแรงเนี่ยไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ ถ้าตัวที่ไม่แข็งแรงถ้าปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเขาก็จะต่อสู้กับสิ่งแวดล้อมหรือผู้ล่าไม่ได้เขาก็จะหนีไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับเราก็ต้องคัดตัวที่แข็งแรงและมี ความสามารถมากพอที่จะอยู่ในป่าได้นะครับเราก็จะมีกระบวนการต่อจากนี้เราก็หลังจากได้ลูกกวางจะเกิดจากการผสมเทียมแล้วนะครับเราก็จะมีการ ฝึก นะครับให้เขา ชินกับอาหารป่า เอาไปไว้ใกล้ๆป่าก่อนแล้วก็ค่อยปล่อยจริงนะครับซึ่งเราก็ทำสำเร็จมาแล้ว ในละมั่งในเนื้อทราย นะครับ กวางทุกพันธุ์น่ะมันมีลักษณะเฉพาะที่ต่างกันอยู่แล้วอย่างที่เราเห็นเมื่อกี้มันจะมีกวางป่ากวางม้า เนื้อทรายแล้วก็ละมั่ง นะครับลักษณะที่เราถ่ายที่เราเห็นนี่จะเป็นลูซ่าอันนี้เป็นกวางเลี้ยง นะครับ มันลักษณะเฉพาะพันธุ์มันบอกได้อยู่แล้วซึ่งมันต่างกับกรณีที่เป็นช้างป่ากับช้างบ้านเนี่ยอย่างนี้มันแยกไม่ได้ ด้วยการดูภายนอก ในกวางเนี่ยการบอกสายพันธุ์เนี่ยมันสามารถบอกได้จากลักษณะภายนอก ในฐานะที่ ผมเป็นสัตวแพทย์นะครับ ผมอยากบอกเลยว่าสัตว์ป่าหลายชนิดเนี่ยมันใกล้สูญพันธุ์บางชนิดมันสูญพันธุ์ไปแล้ว ไม่เหลืออะไรไว้เลยเนี่ยอย่างเช่นสมันที่ผมพูดถึงไปนะครับแม้แต่รูปถ่ายก็ยังไม่มีเลย เราไม่อยากให้มันมีคำว่าช้างเชือกสุดท้ายหรือละมั่งตัวสุดท้ายละมั่งพันธุ์ไทยพันธุ์ไซเมนซิสชื่อประเทศเราพันธุ์สยามเนี่ยตอนนี้มีในกรงเลี้ยงไม่ถึง50ตัว ในป่าธรรมชาตินี่ไม่มีแม้แต่ตัวเดียว สัตวแพทย์เองก็พยายามจะต่อสู้กับปัญหานี้นะครับ เราพยายามเก็บเซลล์เก็บอสุจิเก็บไข่ นะครับ เพื่อที่จะดำรงเผ่าพันธุ์เขาอยู่ต่อไป ดังนั้นถ้าท่านเห็น ว่าสัตว์ที่เราไปปล่อยเนี่ย คืนสู่ธรรมชาติต่างๆเนี่ยมันออกนอกพื้นที่ อะไรก็ช่วยเป็นหูเป็นตาให้กับเราบ้างนะครับ แจ้งเบาะแสมาว่ามันหายไปตรงไหนออกไปอยู่ตรงพื้นที่ใดเราจะได้ไปพาเขากลับมานะครับ นั่นก็เท่ากับท่านได้ช่วยแล้วนะครับ
เราพยายามรณรงค์ที่จะให้มีการเก็บขยะ กลับลงไปหลังจากที่มาเที่ยว นะฮะแต่ในบางครั้งเองเนี่ย มีการเผลอเลอนะฮะมีการวางถุงขยะถุงพลาสติกไว้ไม่เป็นที่เป็นทางทิ้งขยะไม่เป็นที่ไม่เป็นทาง นะครับก็ทำให้สัตว์ป่าบางชนิด เช่นพวกเก้งพวกกวางเนี่ย เขาเข้ามาใกล้คนเพิ่มมากขึ้น เนื่องจากว่าพอเขาอยู่ใกล้คนเขาได้กินอาหารจากที่คนให้จากถุงพลาสติก มาคุ้ยเขี่ยขยะ สองก็คือว่าการที่กวางเขามาอยู่ใกล้คนเนี่ยเพราะว่าเขาปลอดภัยจากสัตว์ผู้ล่า นะฮะแล้วคนก็ให้อาหารกับเขานะครับทำให้กวางเสียพฤติกรรมไปด้วยทีนี้พอกวางพอเขารู้ว่าใกล้คนไปคุ้ยขยะไปกินถุงพลาสติกได้เนี่ยปัญหาก็คือว่ากวางเนี่ยเวลามันกินเนี่ยมันไม่ค่อยที่จะรับรู้รสอะไรเท่าไหร่รีบแต่ว่ากลืนกินไว้ก่อน พอกินเข้าไปเนี่ยถุงพลาสติกเหล่านี้มันย่อยไม่ได้ นะมันก็จะไปอัดแน่นในกระเพาะอาหาร ไว้นานๆก็อัดแน่นในลำไส้ นะครับพอไปอัดแน่นเนี่ยปรากฏว่าถุงพลาสติกเนี่ยมันจะไปขัดขวางไปบดบังพื้นผิวของกระเพาะของลำไส้ทำให้ร่างกายเนี่ยไม่สามารถดูดซึมสารอาหารได้ นะฮะกินไป100ก็อาจจะดูดซึมได้สัก 10-20 นะครับเกิดขึ้นอย่างนี้เป็นเวลานานทำให้ร่างกายกวางเนี่ย เริ่มผอม นะฮะร่างกายเขาขาดสารอาหาร จนในที่บางครั้งกวางบางตัวที่ผอมแล้วมีขนร่วงตามตัวเนี่ย นั่นน่ะถุงขยะอยู่ในท้องทั้งนั้นซึ่งเปรียบเสมือนซอมบี้เลยล่ะ การรักษาก็ผ่าตัดเอาออก การดูแลหลังการผ่าตัดมันเป็นเรื่องที่ยากมากนะฮะแผลมันจะเปิดแผลมันจะปีเพราะเราต้องผ่าไล่ลำไส้เปิดกระเพาะหาถุงพลาสติกเอาออกมาเพราะฉะนั้นการรักษาเนี่ย แทบจะเป็นไปได้ค่อนข้างยากมากหากเราต้องรักษาหลายๆตัวเพราะฉะนั้นเรื่องของการรณรงค์ไม่ให้มันเกิดเนี่ยเป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะสำคัญมากกว่า นะครับเพราะฉะนั้นพอกวางพอก็อาหารอุดแน่นกระเพาะ พอร่างกายเขาเริ่มไม่ไหวขาดสารอาหารแล้วตายลงเนี่ยหลายๆตัวเนี่ยเราไปผ่าซากดู นะฮะเราพบถุงพลาสติกอัดแน่นกันเป็นลูกบอลเนี่ยหนักประมาณ2 กิโล อยู่ในท้องกวางนะฮะเข้าไปได้ยังไงก็ไม่รู้
อยากย้ำนะครับว่า มันต้องอยู่ร่วมกันนะครับ ชีวิตสัมพันธ์นะครับ มัน ไม่มีทางหรอกที่มนุษย์จะอยู่ด้วยมนุษย์กันเองโดยที่ไม่มีสัตว์เลยเนี่ย มันอยู่ที่จิตใจนะครับ จิตใจสำคัญมาก ถ้าเหลือแต่มนุษย์เนี่ยไม่มีสัตว์ให้ทำร้ายแล้วเขาก็จะทำร้ายกันเอง สุดท้ายเราก็อยู่ไม่ได้ครับ
เป็นภาคสั่งงานที่เครียดแล้วก็จริงจังมาก
แถวๆนี้เหรอ
ครับ เพื่อมันจะได้เป็นข้อมูลตอนผมสำรวจด้วยพี่หมอ
มันอยู่ทุ่งนู้นอยู่ทุ่งนู้น ทุ่งนู้นที่ตรงข้ามกับ
เดี๋ยว กูไปเจอหมูป่ามันวิ่งไล่อีก
หมูป่า มันวันนั้นเจอหนุ่ยนะส่องแสงก็เจอ
แต่ช่วงนี้รู้สึกว่าหมูป่าออกนะครับ เมื่อที่แล้วก็วิ่งตัดหน้ารถ
มัน วิ่งไล่ฮาเลยวันนี้ วิ่งกันป่าราบเลยนะ
มีขาเดี้ยงเดี้ยงอยู่
แต่ละคนยิ่งกระเพกกระเพกอยู่
ขามันอยู่นู่นหมาด่านบ้านในอ่ะ
อ๋อ
หยุดเลยนี่ไปนะ ที่เป็นหนองฝั่งเนี้ย